เรียนคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของผู้บริหารศึกษาที่เคารพ กระผมนายวิเศษ เหมสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ปัจจุบันโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยสิบ คน มีบุคลากรครู สามสิบแปด คน ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้กระผมขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริหารงานวิชาการ ข้าพเจ้าและบุคลากรฝ่ายบริหารงานวิชาการ ได้ร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตร และสะท้อนผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรครู จัดการเรียนการสอนรูปแบบ ที แพ็ค เป็นการสอนที่มีการบูรณาการเทคโนโลยี ชุมชน ปัญหาเป็นฐาน และภาษาในการจัดกิจกรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือเรียกว่า Active Learning ส่วนการจัดประสบการณ์ในระดับปฐมวัย ส่งเสริมให้บุคลากรครู ได้จัดประสบการณ์แบบ Project Approach เพื่อจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้แบบลุ่มลึก ตามความต้องการของผู้เรียนอยากรู้ และได้หาความรู้อย่างหลากหลาย ผู้เรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเอง ตลอดจนจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานให้ผู้ปกครองได้รับชมผลงานของลูกหลานของตนเอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารงานวิชาการ งานบุคคล งานบริหารทั่วไป และบริหารงบประมาณ เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับนโยบาย ตามหลักของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สถานศึกษา และสัมฤทธิ์ผลต่อภารกิจของสถานศึกษา ตลอดจนตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้เสีย โดยอาศัยการพูดคุย ประชุม สัมมนาของข้าราชการครู คณะกรรมการสถานศึกษา เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไป ด้านการบริหารเชิงกลยุทธ์ ข้าพเจ้าส่งเสริมให้บุคลากรใช้สื่อเทคโนโลยี ในการบริหารจัดการชั้นเรียน มีสมาร์ททีวีให้ทุกห้องเรียน และมีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ มีความสอดคล้องกับการสอนแบบ ที แพ็ค ของครู ที่เป็นนวัตกรรมหนึ่งของโรงเรียนได้ขับเคลื่อนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้บริหารงานชุมชนและเครือข่าย นอกจากจะได้ประสานงานจากสายบังคับบัญชา คือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญแล้ว ข้าพเจ้ายังได้ประสานงานเครือข่ายด้านผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา สำนักงานเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ จะเห็นได้ว่าการสนับสนุนในการปรับพื้นที่ต่างๆ จากสำนักงานเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ กิจกรรมฝึกทักษะว่ายน้ำให้กับนักเรียน ได้สนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาด้วยตนเอง การศึกษาดูงานจากหน่วยงานอื่น เช่น ศึกษาดูงานโรงเรียนเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนหนองบัวลำพูวิทยายน จังหวัดหนองบัวลำพู ได้นำความรู้และประสบการณ์มาพัฒนาโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ น่าอยู่ น่าอาศัย น่าเรียน จากการนำเสนอทั้งห้าด้านที่ผ่านมาทำให้โรงเรียน บุคลากรครูและนักเรียนประสบผลสำเร็จในด้านต่างๆ ดังนี้ รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระเทพรัตนราชสุดา โครงการบิ๊กซีโสตศิลป์สืบสานดนตรีไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสำหรับผู้บริหาร เป็นผู้มีนวัตกรรมในการขับเคลื่อนนโยบาย การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารดีเด่นตามมาตรฐานวิชาชีพ ด้านบริหารจัดการที่เป็นเลิศ ของสมาคมโรงเรียนประถมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลดีเด่นของบุคลากรครู รางวัลดีเด่น ด้านสาขาต่างๆ จำนวน สิบห้า รางวัล จากสมาคมโรงเรียนประถมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลด้านผู้เรียน รางวัลชนะเลิศงานศิลปหัตถกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ จำนวน ห้า รายการ จากการนำเสนอทั้ง ห้า ด้านในการปฏิบัติงานที่ผ่านมา อาจจะมีข้อบกพร่อง กระผมขอคำชี้แนะ พร้อมที่จะรับคำชี้แนะจากคณะกรรมการทุกท่านไปปรับปรุงพัฒนาในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ